วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องสำคัญเลยก็คือการอัปเกรดคลังคำศัพท์ภาษาอังกฤษจากระดับ B2 ให้เป็น C1 ตามกรอบ CEFR นะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เรามีเอ่อแหล่งข้อมูลเป็นพวกคู่มือรายงานต่างๆ ที่พูดถึงข้อกำหนด กลยุทธ์การเรียนรู้ไว้น่าสนใจมากครับ
อืม ค่ะ
ภารกิจวันนี้ก็คือกลั่นเอาหัวใจสำคัญออกมาเลยครับ ว่าอะไรคือจุดต่างสำคัญระหว่าง B2 กับ C1 แล้วเราควรจะไปเน้นตรงไหนดี ถ้าอยากจะพิชิต C1 ให้ได้
น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะว่าการขยับจาก B2 ไป C1 เนี่ยอืมมันไม่ใช่แค่ว่าต้องรู้คำศัพท์เยอะขึ้นเท่านั้นนะคะ
ครับ
แต่มันกลับเป็นการก้าวกระโดดในเชิงคุณภาพเลย ที่ระดับ B2 หรือที่เรียกว่า Independent User เนี่ยค่ะ เราจะเน้นการสื่อสารให้มันมีประสิทธิภาพ เข้าใจได้เป็นหลัก
อือฮึ
คือจับใจความสำคัญของเรื่องที่มันซับซ้อนได้ มีคลังศัพท์ทั่วไป ศัพท์เฉพาะทางพอประมาณ อาจจะมีพลาดบ้างเล็กน้อย แต่โดยรวมก็คือยังสื่อสารกันรู้เรื่องอยู่ ใช้คำทั่วไปอย่าง assess หรือ circumstance ได้
อ๋อ ก็คือ B2 นี่เน้นว่าสื่อสารรู้เรื่องเป็นหลัก แต่พอขยับไปเป็น C1 หรือ Proficient User แล้วเอ่อความคาดหวังมันเปลี่ยนไปเยอะเลยไหมครับ เห็นว่าไม่ใช่แค่รู้เยอะอย่างเดียว
ใช่ค่ะ เปลี่ยนไปเยอะเลย C1 นี่คือเรื่องของความแม่นยำหรือ precision ความคล่องแคล่ว fluency แล้วก็ที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ คือการเข้าใจความหมายแฝงหรือ implicit meaning
ความหมายแฝง
รวมถึงความแตกต่างเล็ก ๆ น้อย ๆ ของความหมายหรือที่เรียกว่า nuance นะคะ
อ๋อ nuance
ตรงนี้ล่ะค่ะที่ต่างกันชัดเจนมาก ผู้ใช้ระดับ C1 เนี่ยต้องใช้ภาษาได้แบบอืมยืดหยุ่นมาก ๆ ค่ะ แล้วก็ถูกต้องตามบริบทที่หลากหลายด้วย
ครับผม
คลังคำศัพท์ต้องกว้างมาก ๆ รู้จักสำนวน ใช้คำที่มันเฉพาะเจาะจงมากขึ้น อย่างเช่นคำว่า nuanced compelling หรือ scrutinized แบบเนี้ยค่ะ
โห ฟังดูท้าทายขึ้นเยอะเลยครับไอ้เรื่องการเข้าใจ nuance หรือความต่างเล็ก ๆ น้อย ๆ เนี่ย มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอครับที่ระดับ C1
สำคัญมาก ๆ ค่ะ เพราะมันสะท้อนความเข้าใจภาษาในระดับที่ลึกซึ้งจริง ๆ ทำให้เราสื่อสารได้ตรงจุด มีประสิทธิภาพสูงสุด โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่มันซับซ้อน
ครับ
คือมันเป็นการใช้ภาษาที่ละเอียดอ่อนขึ้น ไม่ใช่แค่สื่อสารให้รู้เรื่องนะคะ แต่เป็นการสื่อสารที่คม แล้วก็ตรงอย่างที่เราต้องการเลย
เข้าใจครับ
แล้วมันก็ยังเชื่อมโยงไปถึงสิ่งที่เรียกว่า lexical automatization ด้วยค่ะ
Lexical automation
อ๋อ อันนี้หมายถึงการที่เราดึงคำศัพท์มาใช้ได้แบบคล่องๆ เหมือนเจ้าของภาษาเลย โดยไม่ต้องเอ่อไม่ต้องนึกนานใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นเลยครับ
คือคำศัพท์มันเหมือนออกมาเองโดยอัตโนมัติมากขึ้น ทำให้เราพูดหรือเขียนได้ไหลลื่น ไม่ติดขัด ซึ่งนี่ก็เป็นเป้าหมายสำคัญของ C1 เลยค่ะ
น่าสนใจครับ
ทีนี้มาดูกันดีกว่าค่ะว่าคำศัพท์ประเภทไหนที่เราต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษบ้าง ถ้าจะไป C1 นะคะ เริ่มจากคำศัพท์ทั่วไปก่อนเลย
ครับ
อย่างระดับ B2 เนี่ยอาจจะใช้คำว่า adequate ที่แปลว่าพอใช้ได้ หรือ complex ที่แปลว่าซับซ้อน
ครับ แต่พอเป็น C หนึ่ง อาจจะต้องเลือกคำที่มันเป๊ะกว่า แม่นยำกว่า เช่น sufficient ที่แปลว่าเพียงพอตามที่ต้องการจริง ๆ หรือ comprehensive ที่หมายถึงครอบคลุมรอบด้านไปเลย
ใช่ค่ะ
หรือแม้แต่ต้องเข้าใจความต่างของคำอย่าง ambiguous ที่แปลว่ากำกวมอาจจะตีความได้หลายอย่าง
ถูกต้องค่ะ ความแม่นยำแบบนี้ล่ะค่ะ ที่ C หนึ่ง ต้องการมาก ๆ นอกจากคำทั่วไปแล้วนะคะคำศัพท์เฉพาะทางก็สำคัญไม่แพ้กันเลยค่ะ มันช่วยแสดงความเชี่ยวชาญทำให้เราสามารถอภิปรายในหัวข้อต่างๆ ได้ลึกซึ้งขึ้น
ครับ อย่างเช่นเรื่องอะไรบ้างครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ได้ค่ะ อย่างเช่นเรื่องสังคม การเมืองนะคะ B two อาจจะรู้จักคำว่า democracy policy พื้นฐาน
ครับผม
แต่ C หนึ่ง เนี่ยควรอธิบายเรื่อง lobby bureaucracy หรือ legislation ได้อย่างเข้าใจ
อ๋อ ต้องลึกขึ้นไปอีก
ใช่ค่ะ หรือถ้าเป็นด้านธุรกิจ เศรษฐศาสตร์ B two รู้จัก profit investment แต่อาจจะยังไม่คล่อง
อืม
แต่ C หนึ่ง ควรจะใช้คำอย่าง fluctuate fiscal stakeholder ได้อย่างเข้าใจความหมายจริง
ครับ แล้วถ้าเป็นสายวิทย์หรือสิ่งแวดล้อมล่ะครับ
ๆ ก็เหมือนกันค่ะ B two อาจจะรู้คำว่า sustainable innovation
ครับ
แต่ C หนึ่ง ก็น่าจะเข้าใจแล้วก็ใช้คำอย่าง biodegradable carbon neutral หรือ ecological ได้อย่างถูกต้องตามบริบทค่ะ
โห เห็นภาพชัดเลยครับว่าต้องรู้ศัพท์เฉพาะทางลึกขึ้นจริง ๆ แล้วพวกเอ่อ phrasal verbs กับ idioms ล่ะครับ สองอย่างนี้ก็สำคัญมากเหมือนกันใช่ไหมครับทำให้ภาษาดูเป็นธรรมชาติขึ้นเยอะเลย
แน่นอนค่ะ สำคัญมาก โดยเฉพาะ phrasal verb เนี่ย ที่ระดับ B two อาจจะคุ้นกับคำที่ใช้บ่อยๆ นะคะ อย่าง call off ที่แปลว่ายกเลิก figure out คิดออก get along with เข้ากันได้
ครับ พวกนี้เจอบ่อย
ใช่ค่ะ แต่พอเป็น C หนึ่ง เนี่ย จะเจอคำที่ซับซ้อนขึ้น หรือมีความหมายเชิงสำนวนมากขึ้นไปอีก เช่น crack down on ที่แปลว่าจัดการขั้นเด็ดขาดปราบปราม
อือหือ
หรือ phase out ที่แปลว่าค่อยๆ เลิกใช้ไปทีละขั้น หรือ knuckle down ที่แปลว่าตั้งใจทำอะไรจริงจังมาก
โห ความหมายไม่ตรงตัวเลยนะครับเนี่ย
ๆ ใช่ค่ะ ส่วน idiom หรือสำนวน อันนี้ก็เป็นตัววัดความเข้าใจวัฒนธรรม แล้วก็ความหมายแฝงเลยค่ะ
ครับ อย่างที่ได้ยินบ่อยๆ let the cat out of the bag หรือ turn a blind eye
ใช่ค่ะ หรือ rule of thumb smell a rat พวกนี้ถ้าไม่รู้ความหมายแฝงก็คือแปลตรงตัวไม่ได้เลย
จริงครับ แปลตรงๆ นี่ความหมายเพี้ยนไปเลย
ถูกต้องค่ะ แล้วการจะเชี่ยวชาญพวก phrasal verbs หรือ idioms พวกนี้นะคะ ต้องอาศัยการเรียนรู้จากบริบทจริง ๆ ค่ะ contextual learning เยอะ ๆ เลย ไม่ใช่แค่ท่องจำจาก list เฉย
อ๋อ ต้องเจอในสถานการณ์จริง
ๆ ใช่ค่ะ ซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งในกลยุทธ์สำคัญเลยนะคะ นอกจากนี้อีกอย่างที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ collocations หรือคำที่มักจะมาคู่กันใช้คู่กันบ่อยๆ ค่ะ มันทำให้ภาษาเราลื่นไหลเป็นธรรมชาติมาก
Collocations อย่างเช่นอะไรบ้างครับ ถ้าเทียบ B สอง กับ C หนึ่ง
ค่ะ อย่าง B สอง อาจจะคุ้นกับ make a decision heavy rain deeply concerned อะไรแบบนี้
ครับ คุ้นเคยดีครับ
แต่พอเป็น C หนึ่ง เนี่ย ต้องไปให้ไกลกว่านั้นค่ะ ต้องรู้จักคู่คำที่มันซับซ้อนขึ้น หรือเป็นทางการหรือเฉพาะทางมากขึ้น อย่างเช่น pose a threat ก่อให้เกิดภัยคุกคาม vested interest ผลประโยชน์ทับซ้อน call an emergency meeting เรียกประชุมด่วน หรือ burning issue ประเด็นร้อนแรง
โห ต่างกันเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ซึ่งการใช้พวก learners dictionaries หรือพจนานุกรมสำหรับผู้เรียนเนี่ย จะช่วยเรื่อง collocations ได้มากเลยนะคะ เพราะเขามักจะมีตัวอย่างการใช้ มีคู่คำให้ดูด้วย
เยี่ยมเลยครับ งั้นสรุปแล้วกลยุทธ์สำคัญสำคัญในการ upskill คำศัพท์จาก B สอง ไป C หนึ่ง ก็คือ ต้องเรียนจากบริบทจริงให้เยอะๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ
พยายามใช้คำศัพท์ที่เรียนมาบ่อยๆ หรือที่เรียกว่า active use
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ทบทวนสม่ำเสมอ อาจจะใช้เทคนิค spaced repetition หรือพวกแอปช่วยจำอย่าง Anki Quizlet ก็ได้ แล้วก็ใช้ Learners Dictionaries ให้เป็นประโยชน์ในการดูตัวอย่างดู collocations
ครบถ้วนเลยค่ะ รวมๆแล้วการเดินทางจาก B สอง ไป C หนึ่ง เนี่ย มันคือการเปลี่ยนจากการสื่อสารที่แค่ใช้การได้หรือได้ผล ไปสู่การใช้ภาษาที่แม่นยำ ลึกซึ้ง เป็นธรรมชาติ แล้วก็คล่องแคล่วมากขึ้นจริงๆ
ครับ
ต้องใส่ใจทั้งคำศัพท์เดียวๆ วลี สำนวน แล้วก็วิธีที่คำต่างๆ มันทำงานร่วมกัน หรือ collocations นั่นเองค่ะ
เป็นการเดินทางที่เอ่อท้าทายแต่ก็น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ ทีนี้ผมมีคำถามหนึ่งที่อยากจะชวนคิดทิ้งท้ายไว้หน่อยครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
คือนอกจากเรื่องการสอบผ่านหรือการวัดระดับแล้วเนี่ย การที่เราสามารถเข้าใจ แล้วก็เลือกใช้คำศัพท์ที่มีความหมายต่างกันเพียงเล็กน้อย หรือมี nuance ได้อย่างเชี่ยวชาญแบบระดับ C หนึ่ง เนี่ยครับ มันจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองโลก หรือเออวิธีที่เราสร้างอิทธิพลผ่านการใช้ภาษาของเราไปได้ยังไงบ้างครับ อันนี้น่าคิดนะครับ
อืม เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ น่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะ